วันที่ 9 ตุลาคม 2568 นางบุษรินทร์มีสัตย์และคณะศึกษานิเทศ ขับเคลื่อนและติดตามผลการใช้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และประถมศึกษาตอนต้นฉบับใหม่ พุทธศักราช 2568 โรงเรียนบ้านลุงปุง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร การจัดทำโครงสร้างรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ การออกแบบและการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่บูรณาการสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อคิดเห็นจากการพัฒนาหลักสูตรพุทธศักราช 2568 ด้านความสำเร็จและความภาคภูมิใจในการใช้หลักสูตรของโรงเรียนบ้านลุงปุง คณะครูผู้บริหารตอบรับต่อการเปลี่ยนแปลงหลักสูตร และการพัฒนาการศึกษาในยุคปัจจุบัน เป็นการเปลี่ยนผ่านสู่หลักสูตรใหม่ และการพัฒนาโรงเรียนให้ทันต่อโลกยุคใหม่ เป็นการเริ่มต้นครั้งสำคัญ ก้าวใหม่สู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่แห่งการเปลี่ยนแปลง มีความพึงพอใจต่อการใช้หลักสูตรพุทธศักราช 2568 ครูทุกท่านมีความยินดีและแสดงเจตจำนงในการร่วมกิจกรรม และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งแสดงถึงความพร้อมในการปรับตัวและการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง มีความภาคภูมิใจในความสำเร็จของสถานศึกษาที่ได้เป็น1 ใน 10 ของโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่สพป.สุรินทร์เขต 2 และมีความพร้อมในการใช้หลักสูตรใหม่ ที่บูรณาการสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนสู่การพัฒนาผู้เรียน ปัญหาและอุปสรรค ครูยังขาดความชัดเจนและความเข้าใจในหลักสูตรใหม่อย่างถ่องแท้ มีความกังวลใจในการนำหลักสูตรไปใช้ เกรงจะไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่หลักสูตรได้ตั้งเป้าหมายไว้ กังวลเรื่องการวัดผลและประเมินผล การสร้างมาตรฐานและแนวปฏิบัติที่เป็นระบบในการประเมินผล ระดับสถานศึกษา ผู้บริหารครูยังขาดการ PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้งานวิชาการอย่างเป็นระบบ แนวทางการแก้ไขปัญหา จากปัญหาที่พบ คณะครูผู้บริหารและคณะศึกษานิเทศ ได้ร่วมกันกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาโดยให้ครู ศึกษาหลักสูตรพุทธศักราช 2568 และแนวทางที่สพฐกำหนดให้ชัดเจน ติดตามข่าวสารการดำเนินงานเพื่อให้สามารถดำเนินงานตามเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งให้สำนักงานเขตพื้นที่มีการพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง ร่วมคิดร่วมทำนำวิชาการเป็นที่พึ่งให้กับครูผู้บริหารจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน อำนวยการสถานที่โดยนางสิริกาญจนาประทุมทองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลุงปุง นายอัธพลพิษเพ็งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลุงปุง ขอขอบคุณคณะครูผู้บริหารโรงเรียนบ้านลุงปุงที่ให้ข้อมูลตามความเป็นจริง ต้อนรับและอำนวยความสะดวกในการนิเทศครั้งนี้เป็นอย่างดี
โรงเรียนบ้านลุงปุง